สวัสดีครับพบกับ FC MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดแพ็คในร้านค้าหน่อยแล้วกันนะครับ จะมีแพ็คไหนที่น่าสนใจบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ไปกันเลย โดย วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาหาแพ็ค10แถม1แล้วกันนะครับเพราะเรามีอยู่ที่ 6,000 FC Point ครับ เติมกับร้าน DubbleP มานะครับ ประมาณ 569 บาทนะครับ ในแพ็ค 6,000 FC Point นั่นแหละนะครับ ก็จะมี UCL นะครับ 10แถม1นะครับ ได้ลุ้น นักเตะ 104ถึง107 นะครับ ราคาเป็นไงบ้าง ต้องดูราคาก่อน อ๋อ ก็ ถือว่านิ่งแล้วนะ จาก 7,000 กว่านะครับ เปิดช้าก็อย่างเงี้ยนะครับ ราคาถูกกว่าเพื่อน มันจะมี 10 แถม 1 ตรงนี้ด้วยนะ <coughs> มาดูตรงนี้หน่อย ตรงนี้มันจะเป็นรวมนะครับ ดูแล้วไม่น่าเปิดแล้วนะ หรือไง มาราโดน่าราคาเท่าไหร่ 4,000 ส่วนใหญ่107ก็ประมาณ 4,000 ขึ้นไปนะ ประมาณ 3-4,000 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ <coughs> ตัว TOTY กลับมาครับ TOTY TOTY อยู่ตรงไหน นี่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ TOTY ใช่ นี่ F ตรงนี้ครับ 104ถึง107เอามาดู ราคา เฮ้ย ยังได้นะ TOTY พอได้อยู่ ต้องไปตรงนี้ดีกว่า ดูแบบนี้ดูยากครับ <coughs> ดูตรงนี้ดีกว่า 105ถึง100 105 106แล้วกันนะ105อ่ะ105 5 5วะ105ขึ้นไปนะครับ ดูซิ <coughs> TOTY นะครับ 6,000 UCL พยายามหาดู แต่ดูแล้ว UCL น่าจะแพงกว่าเพื่อนนะ ดูแล้วเนี่ย UCL ดูแบบ มันก็ค้าๆกันแหละเนาะ พูดถึงนะ ก็ค้าๆกันแหละ 4-5,000 <coughs> ถ้ามันได้107อ่ะ มันก็โอเคนะครับ 107ที่ถูกที่สุด น่าจะเป็น นีออนมั้ง นี่107 2,000 กว่า 107ตัวอื่นเขาก็แพงกว่านะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาเปิดแพ็คเป็น UCL แล้วกันครับ ดูท่าแล้ว UCL เหมือนจะแพงๆอยู่นะ แต่จริงๆ106ตรงนี้ก็แพงอยู่นะนี่ อ่ะ เปิดหานักเตะใหม่แล้วกันครับ เป็นนักเตะ UCL แล้วกันครับ ตรงนี้เลยนะครับ 10 แถม 1 ตรงนี้แหละนะครับ เขาบอกว่าให้เปิด 10 ครั้งเดียวเลยนะครับ ซึ่งมัน ก็จะไม่มี Airtime นะครับผม <laughs> ดังนั้นวันนี้เราเปลี่ยนสูตรหน่อยแล้วกันนะ <coughs> เป็น 3-4-3ไหม3-4-3แล้วกันนะครับวันนี้เป็น3-4-3แล้วกันนะครับอ่ะ3-4-3หวังว่า วันนี้หวังว่าเราจะประสบความสำเร็จกับ UCL นะครับถึงแม้ว่าทีมของเราจะตกรอบไปแล้วนะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายแต่ก็ยังเหลืออลิสันติดมากับเขาอยู่นะครับ และนักเตะที่จะ walk ใน3แพ็คนี้คือ ใน3แพ็คนี้คือไม่ walk เลยฮะทุกคน โอ้โหไม่ walk อีกแล้ว เดี๋ยวนะเราต้องไปเช็คนักเตะเราก่อนไหมเนี่ย แป๊บนึงนะ ขอเช็คปริมาณนิดนึงนะ ตัวสำรองเฮ้ยมันต้องเช็คตรงไหนวะ ที่ตัวนี้ที่นี้ นักเตะของเรามีเท่าไหร่1073ได้อยู่ได้อยู่น่าจะเปิดครบอยู่ครับ อ่ะเปิดต่อเลยแล้วกันครับ3ไปแล้วนะเมื่อกี้ไม่ได้เลยนะครับไม่มีใครออกมาเลยนะครับผม <coughs> มาโคล่าน่าสนใจมากเลยนะ มาครับ แพ็คนี้เป็นแพ็ค4ลองดูซินักเตะ UCL รู้สึกว่าจะ ต้องเปิดแพ็คนี้แหละมันถึงจะออกนะฮะ ใช่หรือว่าต้องแลกด้วยวะเหมือนจะต้องแลกด้วยได้อยู่ใช่ไหม แล้วเตะที่จะ walk มาในแพ็ค4นี้นั่นก็คือ บาโคล่าโรดิโก มาเถอะ ใครก็ได้ที่107ไม่มีเลยครับผม อันนี้ประมาณ50กว่านะ โอ้โหไม่มาเลย ตายแล้วเกลืออีกแล้วอ่ะนี่ เปิดทีไรโคตรเกลือเลยไม่เปิดแล้วนะนี่ถ้าไม่ walk มาอีกรอบเนี่ย ถ้าไม่ walk มาคือไม่เปิดแล้วนะ EA รู้สึกว่าจะให้เกลือมาเหลือเกินนะหลังๆเนี่ยไม่ walk เลยนะ10แพ็คเนี่ยไม่ walk ไม่ walk เลย นี่กระตุ้นส่งเสริมยอดขายนะ EA นายจะไม่ให้ฉันเปิดเป็นหน้าม้า EA บ้างเหรอฮะ มันต้อง walk หน่อยดี walk หน่อยเร็วมา walk เถอะไม่ walk ว่ะ เศร้าเลิกเลิกเลิกแต่ว่าได้มาเชลโนดีอยู่นะ <coughs> แพ้นี้ได้มาเชลโนดีอยู่นะครับ นักเตะเกินเนี่ยนั่นไงว่าแล้วเชียว เกินจริงด้วย แป๊บหนึ่ง นี่ก็เต็มแล้วไปตัวเลขแล้วกัน เฮ้ยตัวเลขก็เต็มเหรอ เต็มหมดเลย บุฟฟอนเหรอ ใครก็ได้หรอกเนาะอ่ะ มาที่ ฟานเดอร์ซาร์แล้วกัน <coughs> อ่ะ เคลียร์เสร็จยัง ไปที่ น่าจะเสร็จหมดแล้วนะครับ นักเตะไม่น่าจะเกินแล้วล่ะนะครับ ลองเช็คดูสิ เตะตอนนี้เหลือที่1151โอเค1151โอ้ต้องบอกเลยนะว่า10แพ็คเนี่ยเมื่อกี้นี้เนี่ยไม่วอล์กสักตัวนะครับดังนั้น EA ต้องเอา107มาให้เราด่วนๆแล้วล่ะนะครับ ต้องจัด107มาแล้วล่ะครับ EA ครับ จังหวะนี้ และนักเตะที่จะมา วอล์กใน คลิปนี้นะครับ เป็นนักเตะที่ต้องบอกเลยว่าเป็นปีก LW RW 107 นะครับ ราคาดีทั้งคู่เลย มาโคล่าก็ดีโรดิโก้ก็ได้นะครับ ได้หมดทั้งคู่ ว่าไปแล้ว ขอเป็นประเทศอะไร โอ้โหประเทศอย่างนี้สัตว์ไทเกอร์อย่างนี้อินเตอร์ ไม่ค่อยจะดีแล้วล่ะ104แน่ๆเลยว่ะโอ้โหนาโตวิด300 กว่าล้าน โอ้โห หมดคำสีบอกเลยว่ะ โคตรเกลือทุกคนเกลือจัดๆเลยว่ะ ไหน โอ้โหโคตรเกลือ เกลือจัดจริงๆ เกลือเกิน5,000 FC point นะครับได้อาร์นาโตวิดนะครับ โอ้โหเกลืออีกแล้วว่ะ โอ้เกลือจัดๆเลยว่ะ เหลืออะไรไหมเหลือ1,000 <coughs> เหลือ1,000อ่ะ จัดตรงนี้ไปหน่อยแล้วกันนะครับ พอดีเรายังไม่แลกนักเตะอีกนะครับดังนั้น วันนี้ก็เอามาถลุงตรงนี้อีกนิดนึงแล้วกันนะตรงนี้อีก5แล้วกันครับ มา ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะแลกใครดีนะครับ ลีเซ่เหรอ ชอนฮาเน่ลีเซ่ หรือจะแลกเป็น ควิกซาดี ยังขาดแต้มอยู่ที่ประมาณ300นะฮะ รอคอยปาฏิหาริย์ว่าจะได้นักเตะดีๆ เอาไปแลกอะไร อังกฤษ RW อาร์เซนอล 101เฮ้ย ได้30 40เฮ้ย ได้40แต้มอยู่นะ45แต้มนะครับผม ไม่ได้เลย45แต้ม1182อีกแล้ว1182 45แต้มนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปแลกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ก็ไม่รู้ว่าจะแลกใครดี ควารัสเคเดียก็รู้สึกว่าก็จะมันก็ดีไหมตอนนั้น ควารัสเคเลียถามว่าดีไหมมันก็ เล่นไม่ยากนะครับ ได้อยู่นะ อาจจะแลกควารัสเคเลีย2 ID เลยก็ได้มั้ง นะครับ45ก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ก็เล็งๆ800แต้มอยู่เหมือนกันครับ800แต้มก็มีเอสเซียงนี่แหละหน้าแรกอยู่ แลกเอสเซียง แลกเอสเซียงไปเลยดีไหม แลกเอสเซียง หรือไงดี อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันครับทุกคน ว่า1,000ก็อีกนิดเดียวก็ได้1,000แล้วนะครับ ถ้าไม่เสี่ยงก็เดินเขา ประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันใหม่พีหน้าแล้วกันครับสำหรับพีนี้สวัสดีครับผม